บ้านห้วยหนามตะเข้ ชมวิวเขาหินตั้ง พลังแห่งเศรษฐกิจพอเพียง
บ้านห้วยหนามตะเข้ของเรานะครับเป็นหมู่บ้านที่มีคนอพยพมาจากจังหวัดชัยนาทผสมกับลาวดังเดิมนะครับซึ่งหมู่บ้านนี้เป็นเป็นหมู่บ้านที่เกิดขึ้นใหม่นะครับเป็นหมู่บ้านลูกผสม แล้วก็มีการแบ่งคุ้มกันอย่างชัดเจนนะครับนิสัยของคนที่นี่เป็นกันเองครับ คุยกันรู้เรื่องนะครับก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับส่วนใหญ่แล้วก็ประกอบอาชีพทำไร่จะมีการรับจ้างนะครับรับจ้างแล้วก็หาของป่าขายอย่างเงี้ยครับเป็นวิถีชีวิตครับ จุด secret ของเราก็คือตัวอ้นนั่นเองนะครับตัวอ้นนั้นครับมันเป็นสัตว์ สัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ซึ่งหมู่บ้านนี้กำลังซุ่มเลี้ยงกันอยู่นะครับถ้านักท่องเที่ยวมานะครับอยากจะมาทำกิจกรรมอย่างเช่น กิจกรรมเด็ดผักกูดนะครับแล้วก็ประกอบเมนูอาหารอย่างเช่นยำผักกูดอย่างเงี้ยครับเราสามารถสอนได้แล้วท่านก็นำความรู้ตรงนี้ครับไปกลับไปที่บ้านได้ครับ น่าจะเป็นหมู่บ้านเดียวนะครับที่มีจุดเซอร์ไพรส์ที่สูงที่สุดนะครับถ้าว่ามีนักท่องเที่ยวมาหรือว่ามีคนมาแวะชมหมู่หมู่บ้านนี้นะครับก็ จุดนี้จะไม่พลาดอยู่แล้วคือจุดชมวิวผาหินตั้งครับ แน่นอนอยู่แล้วครับก็คือการต้อนรับของเราเป็นกันเองมาก สร้างรอยยิ้มให้นะครับนักท่องเที่ยวที่มาแล้วผมเชื่อว่าติดใจแน่นอนมีความสุขแน่นอนเพราะว่าในชุมชนของเราในหมู่บ้านของเรามีแหล่งท่องเที่ยว สิบเอ็ด จุดด้วยกันนะครับหนึ่งในจุดนั้นก็คือจุดชมวิวผาหินตั้งนะครับแล้วก็มีแปลงไม้ดอกไม้ประดับที่ใหญ่ที่สุดใน จังหวัดอุทัยธานีแล้วก็มีแปลงผักกูดที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอบ้านไร่ก็อยู่บ้านเรา หมู่บ้านของเราเป็นเป็นหมู่บ้านที่เกิดขึ้นใหม่นะครับ วัฒนธรรมประเพณีของเราเราต้องสร้างขึ้นมาเองแล้วก็บอกลูกบอกหลานของเรานะครับว่าให้อนุรักษ์ไว้นะครับอย่างเช่นการการแต่งกายแล้วก็เรื่องของอาหารต่างๆนะครับที่นี่เราเป็นหมู่บ้านที่ เอื้อเฟื้อกันนะครับมีการพูดคุยกันตลอดเวลามีการประชุมทุกเดือนนะครับเด็กๆมีส่วนร่วมอยู่แล้วนะครับก็คือทุกกิจกรรม
ที่หมู่บ้านห้วยหนามตะเข้ที่นี่นะคะ หนูอยากให้นักท่องเที่ยวมาชมวิวที่บนภูเขาแล้วก็มาเก็บผักกูด มาดูตัวอ้น มาดูสวนดอกไม้อะไรแบบนี้ค่ะ
แวะมารู้จัก แล้วจะรักอุทัยธานีเฮ้